เห็ดนะคะ เราจะมีเห็ดอยู่สามอย่างนะคะ อันนี้เป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นเห็ดญี่ปุ่น เห็ดชิเมจินะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดหูหนูนะคะ เราซื้อมาเยอะอยู่นะคะ เราไม่ทำหมดเนาะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูผัดขิงด้วย อันนี้คือขิงนะคะ ขิง เราก็แบบว่าเซฟไว้นะคะ แล้วก็ส่วน ส่วนเนื้อสัตว์เราดูชามเริ่มเทิ่มเลยนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็เครื่องทะเลนะคะ กุ้งปลาหมึก หอยแมลงภู่แล้วก็เนื้อปลานะคะ ผักก็จะมีนี่ค่ะขึ้นฉ่ายอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูในกระทะเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันลงไปนะคะ อ่า ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูนะคะ หมูสามชั้นลงไปอันนี้ก็คือขิงกับตะไคร้นะคะ เออ ขิงกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราใส่น้ำลงไปนะคะ เราให้หมูเขานุ่มๆเลยนะคะ ตอนนี้ เอ่อ เพราะว่ามันเป็นสามชั้น เราทำชิ้นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เต็มปากเต็มคำดีจ้า ทำกินเองนะจ๊ะ เราจะทยอยปรุงไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ซอสปรุงรส คือเราทำกินเองเราจะไม่ทำเค็มมาก เพื่อนๆก็ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ น้ำมันงานะคะ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ น้ำมันงา ใส่เพื่อให้หอม พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น ใส่ลงไป ตอนนี้คือหอม หอมขิงมากเลยนะคะ หอมขิงมากเลยค่ะ หอมมากนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามชอบ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงไดเอทนะจ๊ะ ชิมรสดูตามชอบค่ะ คิดว่าพอดีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้หมูสุก เปื่อยนุ่มดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาอาหารทะเลลงไป เอาละค่ะ หมูยังไม่เปื่อยนุ่มดีแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้หมูมันไม่ค่อยนุ่มนะคะ มันเหนียว เราก็ใส่เครื่องทะเลเราลงไปนะคะ คลุกเคล้านิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เราจะใส่เห็ดแทนวุ้นเส้นนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่วุ้นเส้น แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเราจะปิด ปิดฝาไว้นะคะนี่เราจะคนนิดหน่อยนะคะ คนนิดหน่อยเพื่อให้เห็ดเขาสุกทั่วกัน แล้วก็น้ำ น้ำอบนะคะ เพราะว่าน้ำเห็ดมันจะออกมานะคะ นี่เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ อ่า อันนี้ก็เราเร่งไฟได้เลยนะคะ นี่เราก็จะทำให้เขาแห้งนะคะเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเขาจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะเพราะมันเป็นเห็ดเนาะ มันไม่ใช่วุ้นเส้นนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยนะคะ ปิดไฟยกลง ตักได้เลยจ้ากุ้งยั่วๆจ้า ทะเลยั่วๆจ้า เต็มจานเลยจ้า เต็มชามเริ่มเทิมเลยจ้าอืม อร่อยมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครัวกะถินนะคะ เมนูดีๆเด็ดๆมาฝากกันอีกนะคะ กุ้งตัวโตๆนะจ๊ะ อืมบู